เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และในคลิปนี้ผมจะมา spoil อัปเดตหน้านะครับและจะมาแจกโค้ดใหม่ด้วยมาดูซิว่าอัปเดตหน้าของ map นี้เนี่ยจะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งอะไรที่น่าสนใจอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมดสงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate ห้าเติมโคตรเร็วด้วยโหโคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
โห โคตรดี Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว ก่อนที่จะ spoil อัปเดตหน้านะครับผมจะมาแจกโค้ดใหม่ก่อนนะวิธีการใส่ง่ายๆเลยครับนี่ครับกดที่เมนูนะครับและกดตรงนี้ครับแต่ว่าก่อนที่จะใส่โค้ดนะครับคุณผู้ชมก็จะมีช่องให้ใส่ตรงนี้ก่อนนะตรงนี้เนี่ยให้นำ ไอ ดี ของ YouTube เรานะครับมาใส่ Copy จาก ยู อาร์ แอล มาใส่ได้เลยนะครับซึ่งวิธีการหา ยู อาร์ แอล ไอ ดี YouTube เรานะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ละกันนะฮะดูตามคลิปนั้นละกันเมื่อยืนยัน Channel เสร็จแล้วนะครับอันนี้โค้ดใหม่ครับใส่ไปได้เลยนะครับโมจิ coming นะฮะปึ๊บจะเป็นการรีเผ่านั่นเองนะครับซึ่งผมรีได้เป็นเผ่ามนุษย์นะฮะก็ยังดีนะฮะที่ไม่ได้เผ่าเงือกเนาะและโค้ดนี้มัน spoil อัปเดตหน้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผลโมจิตื่นจะมาในอัปเดตหน้านะครับไม่ได้มาแค่ผลโมจิตื่นด้วยนะครับจะมีโหมด พี วี พี เข้ามาแล้วนะครับจะเป็นโหมดแยกนะฮะไม่ใช่แบบว่า พี วี พี ในแบบอย่างนี้นะและเหมือนเขาจะบอกมาว่านะครับโหมด พี วี พี เนี่ยน่าจะมีการปรับ balance ต่างๆนานาเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าแบบนี้เนี่ยแค่ใช้ skill skill เดียวนะครับคนก็ตายแล้วนะครับบาง skill เนี่ย damage หลักล้านนะฮะและในตอนนี้นะครับมีการ spoil skill ของผลโมจิออกมาแล้วด้วยนะฮะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า dev บอกมาว่าผลโมจิตื่น skill ที่มันกลิ้งอะครับคุณผู้ชมครับกลิ้งบนน้ำได้ด้วยนะฮะว้าวเมื่อก่อนก็กลิ้งบนน้ำได้นะครับแต่ว่าต้องใช้หมัดเงือกและเหมือนว่าจะมี raid dungeon ใหม่เข้ามาด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็น raid dungeon ใหม่จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามี raid dungeon ใหม่เนี่ยอาจจะต้องหา scroll มาเพื่อทำเป็นผลโมจิตื่นก็ได้นะฮะไม่แน่ก็อาจจะเป็นแค่ผลโมจิ วี สอง นะครับดังนั้นเนี่ยรอลุ้นกันดีกว่านะครับผลโมจิจะเป็น วี สอง หรือว่าจะเป็นผลโมจิตื่นนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรูปโมเดลผลโมจิใหม่นะฮะก็ตามนั้นนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับน้องๆคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ spoil อัปเดตนะครับอัปเดตมันยังไม่เข้ามาเลยสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆแล้วก็อย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ ezcry ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ